นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งชื่อร้าน wiles นะคะที่ ไม่รู้เขาอ่านยังไงนะ ที่เขาใช้รูปภาพของเราทั้งหมดคำพูดว่าขายเมล็ด Kepel รากงอก สามสิบ บาทนะคะ ต่อเมล็ดเนี่ย นะคะเอ่อซึ่ง มันเป็นคำพูดของเรานะคะ ราคาจริงๆเขายังตั้งไม่สอดคล้องกับคำโฆษณาของเราเลยคำโฆษณาที่เขาเขียนตรงนี้ ก็ของเรา นะคะ หาแล้วก็รูปภาพของเราหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนี้จะมี background เป็น พื้นของเคาน์เตอร์ของเรานะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ อ่าอันนี้มือของปุ้ยนะคะ อืม นี่ รูปภาพทุกอย่างใช้ของเราหมดเนี่ย background เนี่ยพื้นโต๊ะเรานะคะ เออพื้นโต๊ะเรานะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ อ่า current time and date สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า ค่ะ